สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยเป็น อี พี ที่ สิบเอ็ด แล้วเนาะ เรามาดูแนวข้อสอบปีล่าสุดกันบ้างครับ เป็นแนวข้อสอบจากปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ โจทย์บอกว่านำเลข สองห้าหกแปด มาสร้างเป็นจำนวนนับตั้งแต่ สอง หลักขึ้นไป โดยที่แต่ละหลักมีค่าไม่ซ้ำกัน สิ่งที่น้องๆต้องระวังนะครับ โจทย์ข้อนี้บอกว่าจำนวนนับตั้งแต่ สอง หลักขึ้นไป หมายความว่าน้องๆจะต้องสร้างจำนวนเต็ม สอง หลัก สาม หลัก และ สี่ หลักนะครับ โจทย์ถามหาความน่าจะเป็นที่จำนวนที่สร้างขึ้นจะหารด้วย สี่ ลงตัวเนาะ โอเคครับ สิ่งที่น้องๆจะต้องรู้ในข้อนี้เนาะ จำนวนที่หารด้วย สี่ ลงตัว หมายความว่าจำนวนนั้นจะต้องมี สอง หลักท้ายหารด้วย สี่ ลงตัวนะครับ ตัวอย่างเช่น สองพันห้าร้อยแปดสิบ แล้วกัน เอาเป็นตัวอย่างเลขง่ายๆนะครับ น้องๆดูแค่ สอง หลักสุดท้ายครับ สอง หลักสุดท้ายคือ แปดสิบ ถูกต้องไหมครับ แปดสิบ หารด้วย สี่ ลงตัว หมายความว่าเพราะฉะนั้น สองพันห้าร้อยแปดสิบ ก็หารด้วย สี่ ลงตัวครับ โอเค น่าจะพร้อมทำข้อนี้กันแล้วเนาะ เรามาเริ่มดูวิธีทำกันเลยครับ โจทย์สั่งว่าให้สร้างจำนวนนับ สอง หลักขึ้นไปจากเลข สองห้าหกแปด โดยแต่ละหลักมีค่าไม่ซ้ำกันถูกไหมครับ พอโจทย์ข้อนี้สั่งมาแบบนี้แล้วโจทย์พูดถึงความน่าจะเป็น ความน่าจะเป็นสูตรก็คือความน่าจะเป็นของเหตุการณ์ E มีค่าเท่ากับจำนวนเหตุการณ์ E ทั้งหมดหารด้วยจำนวน sample space ทั้งหมดนะครับ เราก็มาดูจำนวน sample space ก่อนคือ เอ็น เอส เนาะ เอ็น เอส คืออะไร เอ็น เอส คือจำนวนนับ สอง หลักขึ้นไปที่สร้างจากเลข สองห้าหกแปด โดยแต่ละหลักไม่ซ้ำกันนะครับ เราก็มาค่อยๆดูทีละกรณีครับ เป็นเลข สอง หลักครับ สร้างเลข สอง หลักก็จะต้องมี สอง ขีดเนาะ เวลาเราทำความน่าจะเป็นหลักการนับ อันดับแรกเรามองตรงนี้เป็นหลักหน่วย เรามองตรงนี้เป็นหลักสิบนะครับ หลักหน่วยเรามีเลข สอง ห้า หก แปด มีทั้งหมด สี่ ตัว เราจะเลือกมาใส่ได้ทั้งหมด สี่ วิธีเนาะ จากนั้น สี่ ตัวนี้ สอง ห้า หก แปด เราใส่ไปแล้วในหลักหน่วย หนึ่ง ตัว สมมุติพี่เลือกใส่เลข แปด ไป เราก็จะเหลือเลขอีก สาม ตัวนะครับ มาเลือกใส่ ก็จะเลือกใส่ในหลักสิบได้อีก สาม วิธี เพราะฉะนั้นเนาะ เลข สอง หลัก มี สิบสอง จำนวน ต่อไปเราก็มาดูสร้างเลข สาม หลักกันบ้างนะครับ เลข สาม หลักเราก็ทำคล้ายๆเดิมครับ ทีนี้เราจะมี สาม ขีดนะ ก็จะเป็นหลักหน่วยหลักสิบแล้วก็หลักร้อยเนาะ หลักหน่วยก็เหมือนเดิมครับ เราเลือกจาก สอง ห้า หก แปด ทั้งหมด สี่ ตัวเลือกมาใส่ หนึ่ง ตัว ใช้ไปแล้ว หนึ่ง ตัวจะเหลือ สาม ตัวในหลักสิบนะครับ เราใช้หลักหน่วยเป็น หนึ่ง ตัว ใช้หลักสิบเป็น หนึ่ง ตัวจะเหลือเลข สอง ตัวให้ใส่ในหลักร้อยเนาะ หลักร้อยก็จะมี สอง ดังนั้นเราก็จะได้ว่าเลข สาม หลักมีทั้งหมด ยี่สิบสี่ จำนวนนะครับ สุดท้ายเราก็มาดูการสร้างเลข สี่ หลักบ้างครับ สร้างเลข สี่ หลักเนาะ ทีนี้เราก็มี สี่ ขีด สี่ ตำแหน่งของเลข สี่ หลัก ก็จะเป็นหน่วย สิบ ร้อยพันนะครับ เหมือนเดิมเลย หลักหน่วยใส่ได้ สี่ ตัว จาก สี่ ตัวใช้ไป หนึ่ง ตัวเหลือ สาม ตัว จาก สาม ตัวใช้ไป หนึ่ง ตัวเหลือ สอง ตัว จาก สอง ตัวใช้ไปอีก หนึ่ง ตัว ก็จะเหลือให้ใส่หลักพันได้แค่เลขเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ว่าเลข สี่ หลักมีกี่จำนวนครับ เลข สี่ หลัก มี ยี่สิบสี่ จำนวนเช่นกันเนาะ ทีนี้เราสร้างครบแล้วครับ เราสร้างจำนวนนับ สอง หลักขึ้นไปจากเลข สอง ห้า หก แปด โดยแต่ละหลักไม่ซ้ำกัน เราแยกเป็น สาม กรณีก็คือสร้างเลข สอง หลัก สาม หลัก แล้วก็ สี่ หลักเนาะ เพราะฉะนั้นจำนวนจำนวนสมาชิกของ sample space เนาะ เพราะฉะนั้นจำนวนสมาชิกของ sample space เอ็น เอส ของเรา ก็จะมีค่าเป็นเลข สอง หลัก สิบสอง ตัว บวกกับเลข สาม หลัก ยี่สิบสี่ ตัว แล้วก็บวกกับเลข สี่ หลักอีก ยี่สิบสี่ ตัว บวกเลขกันจะได้เป็น หกสิบ นะครับ เอาละมาถึงไฮไลท์ของเราแล้ว ไฮไลท์ของเราก็คือจะต้องหาจำนวนเหตุการณ์ที่เราสนใจเนาะ เหตุการณ์ที่เราสนใจนะครับ เราสนใจว่าเลขที่เราสร้างมาจะต้องหารด้วย สี่ ลงตัวถูกปะ เราก็มาค่อยๆดูนะครับ เรามาดูสองหลักกันก่อนครับ มีอะไรบ้างเอ่ย เลขสองหลักที่หารด้วยสี่ลงตัว และเลขสองหลักของเราก็สร้างมาจากเลขสองห้าหกแปดนะครับ เราก็มาค่อยๆดูครับ ยี่สิบห้าหารด้วยสี่ลงตัวไหม ไม่ลงเนาะ ต่อไปเราก็ดู ยี่สิบหกหารด้วยสี่ลงตัวไหมครับ ก็ไม่ลงเนาะ ต่อไป ยี่สิบแปดหารด้วยสี่ลงตัว อ่า ตัวนี้ใช้ได้ครับ ตัวแรกก็จะเป็น ยี่สิบแปด ตัวต่อไปเราก็มาค่อยๆดูครับ ห้าสิบสองหารด้วยสี่ลงตัวไหม ลงเนาะ ใช้ได้ ต่อไป ห้าสิบหกหารด้วยสี่ลงตัวไหม ก็ลงเหมือนกัน ก็ใช้ได้ ต่อไปเราก็มาดู หกสิบสองหารด้วยสี่ลงตัวไหมครับ ไม่ลงเนาะ หกสิบห้าหารด้วยสี่ไม่ลงแน่ๆ หกสิบแปดหารด้วยสี่ลงตัวไหมเอ่ย ลงนะครับ หกสิบแปดก็หารด้วยสี่ลงตัว จากนั้นเราก็ไปดู แปดสิบสองลงตัวไหม ไม่ลง แปดสิบห้าไม่ลงตัวแน่ๆ เป็นเลขคี่ แปดสิบหก ลงตัวไหมครับ ก็ไม่ลงตัวเนาะ เพราะฉะนั้นเลขสองหลักที่หารด้วยสี่ลงตัวก็จะมีแค่สี่ตัวนี้ ถูกต้องเนาะ จากนั้นเราก็มาดูเลขสามหลักบ้างครับ เลขสามหลักที่หารด้วยสี่ลงตัว แน่ๆล่ะครับ มันก็จะต้องเติมเลขอะไรสักเลขหนึ่ง แล้วก็ลงท้ายด้วยสองแปด เติมเลขอะไรสักเลขหนึ่ง แล้วก็ลงท้ายด้วยห้าสิบสอง เติมเลขอะไรสักเลขหนึ่ง แล้วก็ลงท้ายด้วยห้าสิบหก เติมเลขอะไรสักเลขหนึ่ง แล้วก็ลงท้ายด้วยหกสิบแปด เลขที่เราจะเอามาเติมได้ข้างหน้าเนี้ย มันก็ต้องเลือกมาจากสองห้าหกแปดเนาะ โดยที่ห้ามเลือกซ้ำกับสองตัวท้าย ทีนี้เราก็เลือกเลขมาเติมข้างหน้านะครับ เลขข้างหน้าต้องเลือกมาจากสองห้าหกแปดเนาะ โดยที่ห้ามซ้ำกับสองกับแปดด้วย เพราะฉะนั้นเลขที่เราจะเลือกมาเติมข้างหน้าได้ก็จะมีเลขอะไรบ้างครับ ก็จะมีแค่เลขห้ากับเลขหกถูกไหมครับ ตรงนี้เราจะสร้างเลขออกมาได้สองจำนวนที่จะเขียนตรงนี้ให้ดูสักรอบหนึ่งเนาะ เราก็จะมีเลข ห้าสองแปด กับเลขหกสองแปดนะครับ มีสองจำนวน ต่อไปถ้าลงท้ายด้วยห้าสองล่ะครับ เราก็ใส่เลขอะไรได้ครับ ไม่ใส่หกก็ใส่แปดถูกไหม ก็จะมีสองจำนวนเช่นกัน ต่อไปถ้าลงท้ายด้วยห้าหกครับ เลขข้างหน้าเราก็ใส่ได้เลขสองกับเลขแปดถูกไหมครับ ตรงนี้ก็จะมีสองจำนวนเช่นกัน ต่อไปถ้าลงท้ายด้วยเลขหกสิบแปด เลขข้างหน้าเราก็ใส่ได้กี่ตัวครับ ก็เลือกมาได้สองตัวเนาะ ไม่ใส่เลขสองก็ใส่เลขห้า ตรงนี้ก็จะมีสองจำนวนเช่นกันเนาะ ต่อไปนะครับ เรามาดูเลขสี่หลักที่หารด้วยสี่ลงตัวกันบ้างเนาะ เลขสี่หลักที่หารด้วยสี่ลงตัวก็แน่นอนครับ สองหลักท้ายก็จะต้องลงท้ายด้วยเลขชุดเดิมครับ ก็จะมีสองแปด ห้าสอง ห้าหก แล้วก็หกสิบแปดเนาะ เราก็จะต้องเอาเลขข้างหน้ามาเติมมันสองตัวนะครับ มาเติมข้างหน้ามัน สองตัวนี้ก็จะมีเป็นห้าหกหรือจะเติมเป็นหกห้านะครับ พี่ก็จะเขียนรอบนี้ให้ดูรอบหนึ่งเนาะ ก็จะมีเลขอะไรบ้างเอ่ย ก็จะมีเลข ห้าหกสองแปดกับ หกห้าสองแปดนะครับ ตรงนี้ก็มีสองจำนวน เหมือนเดิมครับ ถ้าลงท้ายด้วยห้าสองน้องก็ใส่เลขอะไรได้บ้างครับ ใส่หกแปดหรือไม่ก็ใส่แปดหกนะครับ ถ้าลงท้ายด้วยห้าหกน้องๆก็ใส่สองแปดหรือไม่ก็ใส่แปดสองเนาะ สุดท้ายถ้าลงท้ายด้วยหกแปดน้องๆก็ใส่อะไรได้ครับ น้องๆก็จะใส่สองห้าหรือไม่ก็ห้าสองนะครับ แต่ละกรณีก็จะมีสองจำนวนเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นเรามานั่งนับ เอ็น อี กันดีกว่าครับ จำนวนเหตุการณ์ที่เราสนใจทั้งหมดมีกี่วิธีครับ ก็จะมีเลขสองหลักมีกี่วิธี หนึ่ง สอง สาม สี่ มีสี่ตัวเนาะ ก็เป็น สี่ บวกด้วย เลขสามหลักที่หารด้วยสี่ลงตัวมีกี่จำนวนครับ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ก็จะมีแปดเนาะ สุดท้ายเลขสี่หลักที่หารด้วยสี่ลงตัวก็มีแปดเหมือนกันนะครับ บวกเลขก็จะได้เป็น ยี่สิบ ถูกต้องไหมครับ เพราะฉะนั้นความน่าจะเป็นของเรา ความน่าจะเป็นของเหตุการณ์ที่เราสนใจ มีค่าเท่ากับ เอ็น อี ส่วนด้วย เอ็น เอส นะครับ เอ็น อี ของเรามีค่าเป็น ยี่สิบ ส่วน เอ็น เอส ของเรามีค่าเป็น หกสิบ เนาะ เมื่อกี้คิดมาแล้ว ตัดทอนก็จะตอบเศษหนึ่งส่วนสามนะครับ ข้อนี้ เป็นไงบ้างครับ ข้อนี้ไม่ยากเลยเนาะ ใช่ไหม สำหรับน้องๆที่กำลังอ่านหนังสือเตรียมตัวสอบอยู่ ก็ขอให้น้องๆเตรียมตัวให้ดีนะครับ โชคดีในการสอบทุกคนครับ สวัสดีครับ